กัปตันการ์ดสวัสดีครับเปียกครับผม
สวัสดีครับพี่ปินครับ
เนี่ยเรียนเสียงพี่นุกมาหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาวันนี้มาอยู่กับนี่เลยของใหม่
สิ่งที่ทุกคนรอคอยกันมาอย่างยาวนานใช่
เราก็รอมานาน รอจนลืมแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
Battle ตลิ่งชัน เย้ Starter Deck
Starter Deck 2มี 3แบบ
ก็คือ ใช่ครับ
ครับผม
นรกก็แค่น้ำพริก
แล้วนี้ก็จะเป็นวีรบุรุษปากซอยแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวตึงไตรราชครับผมแต่นี่มัน01นะ
ตัวตึงไกลล่าใช่ครับ ศูนย์เหรออ๋อโอ้
<laughs> ไล่ 3 2 1 เลย
3 2 1 <laughs> ครับก็คือวันที่คลิป on นี่ก็คือวางจำหน่ายแล้ว
ใช่ครับผม
อย่างเป็นทางการเลยใครที่ pre-order กับเราไว้ก็เข้ามารับได้เลยที่หน้าร้านครับหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านก็ได้
ได้ครับ
ใช่ครับ
ยังเหลือเยอะไหมครับ
มีครับ
โอ้ยังมี
ผมบอกเลยว่ามี
โอเคแต่ว่ายอดจองเยอะมากนะที่จริงล็อตแรกไม่พอนะเนี่ย
ใช่ยอด ใช่ครับยอดจองเยอะมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่จริงๆกับพวกเราก็น่าจะ
เล่นกันมาแล้ว
ใช่เพราะไปมีพ็อกซี่
คนก็ มีทั้ง Proxy มีทั้งตัว demo deck ที่เขาส่งให้กับทางร้านนะครับ
ใช่ครับผม เราก็เล่นกันไปเยอะก็มาดูกันว่าตัวจริงจะเป็นยังไงเพราะเขาบอกไว้ตัวจริงไม่เหมือนกับ
จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรา ใช่
ตัวเล่น
demo
ครับผม
เดี๋ยวเราแกะกล่องดูก่อนเลยแล้วกันแล้วเราค่อยมาดูการ์ดดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างพี่
ได้ครับผม เราไปเรียง1 2 3ไหมครับหรือว่ายังไงดี
เราควรเรียงดีกว่า
โอเคโอ
<laughs> โอเคครับงั้นเราแกะที่กล่องแรกก่อนเลยนะครับอุ้ยผมว่า
เค
packaging เขาก็ดูดีนะพูดถึง
แข็งแรงนะแข็งแรงนะ
ใช่โอเคครับ ครับแข็งแรงจริงครับ
<laughs> เจ็บมือเนี่ยเจ็บมือเนี่ย
เหมื อนเขามีตัว playmat มาให้ด้วยนะก็เลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูการ์ดแยกเป็นใบๆแล้วกัน
มี playmat ด้วย
ใช่เป็นกระดานแหละ
โอเคไป
อ้าว
เอา
อ๋อเขามีเขี้ยวตรงนี้ด้วย
มีเขี้ยว โอ้เขี้ยวแพ็กเกจดีมากเลยครับเนี่ย
โห ใช่ครับแพ็กเกจก็คือ
แกะขวดกันมากแน่นหนาแน่นหนา
<laughs> นี่ก็คือเจ้าเป็น playmat นั่นเอง
อ๋อแผ่นกระดาษ
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ โอ้โห
ฮ่าฮ่า
ข้างหน้าจะเป็น playmat
ใช่ข้างหลังเป็น
ส่วนข้างหลังเป็นวิธีการเล่น
วิธีการเล่น
โอเค
ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรกระดาษหนา
เนื้อกระดาษดีมาก <laughs> กระดาษหนามากเลยเนี่ย
<laughs> กระดาษหนามาก
โหฉีกโชว์ให้ผู้ชมดูไหม
<laughs> ปกติ playmat กระดาษจะบางนะถ้าเราเคยเห็นกันแต่ว่านี่
ใช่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  หนามากโหเสียงออก
หนาจริงครับ
<laughs> หนาจริงหนาจริงหนาจริง
โอเคครับแล้วก็จะเป็นตัว deck
โอ้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว deck แยกกัน
ครับผมครับผมไอ้สองอันนี้สองฝั่งก็คือเป็น
ทีละ deck กัน
ride อันหนึ่งเหรอหรือว่าอ๋อมันก็รวมกัน
อ๋อ รวมกันแค่มีอะไรข้างหลัง
โอ้ยมีฟอยล์ด้วยมีฟอยล์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าโอเคครับ
เขี่ยของ โอเคครับวันนี้เราก็มาแล้วแกะออกมาแล้ว
ใช่ โอ
จะมีในกล่องจะมี2ซอง2ห่อแบบนี้
้ ใช่ก็คือเขาซีลแยกมาแต่จริงมันคือ
เขาซีลมา
deck เดียวกันแหละ
ใช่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 
ใช่ครับอันนี้ปึกนี้น่าจะมีเจ้าของ life point มาให้
ใช่ครับโหแล้วซีลแน่นมาก
โอ้ยครับ ซีลแน่นหนามาก
ก็คืออันนี้คือใช้มือเปิดน่าจะลำบากครับเราคัตเตอร์ไหมคุณเนี่ยแน่นมากเลยคุณแน่นมาก
ขออนุญาตนะครับ
ครับผมครับผม ได้ไหมได้ไหมโอ้ยอย่างนี้ก็เสียวเหมือนกันนะ
พี่เอสเตียดีกว่าวะผมดูผ่านจอ
<laughs> โอเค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 เดี๋ยวผมแกะให้ผมแกะให้ อุ้ยยาวไปปะวันนี้
นะฮะ
อึ๊บอ่ะเราตัดมาให้เรามีแค่รอยให้เราฉีกได้ก็พอครับผม
โอเค ใช่ครับ ที่เหลือก็จะฉีกง่ายละ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวไปปริ้นไปรีวิวก่อนเดี๋ยวอันนึงผมแกะให้
ได้ครับอ๋อผมจะจับมือถือทำไมล่ะ
นี่นะ <laughs> ไป
โอเค นี่เราก็เห็นเป็นตัวการ์ดจริงแล้วก็คือเขาเป็นฟอยล์แล้วนะครับ เมียไพ่สวนอ๋อก็คือโอ้ยพี่เอสเขาไม่ได้ฟอยล์แค่รูปนะตัวกรอบเขาก็ฟอยล์ลองสังเกตดูดีๆ
นี่ผมขอลองรูปหน่อยนะเฮ้ยมันมี texture นะคุณแบบ นะ
อ๋อใช่ใช่มี texture
เป็นแบบนูนขึ้นมา
ใช่ แล้วก็คืออ๋อก็คือตัวกรอบ
ครับผม
ของเทคพลังแล้วก็ชื่อเป็นฟอยล์
ใช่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 
แล้วก็ตัวคาร่ายตัว gem ที่ให้เป็นฟอยล์
อ๋อ
แล้วก็ only one กับตัวสัญลักษณ์ธาตุก็เป็นฟอยล์
โอ้
อ๋อ
สวย
เขาทำมาสวยมากเลยนะ
อันนี้ฟอยล์ทีดีเองนะ
ใช่
อยากรู้จริงๆว่าพวก alternative art จากในบล็อกมันจะเป็นยังไงนะครับ
อ๋อก็คือ only one เนี่ยจะเป็นฟอยล์อย่างดีอ๋อไพ่สวนมันเป็นนี่ก็คือเขาจะไม่ฟอยล์ตรงไม่ทองตรงกรอบ
อ๋อไม่มีแบบ texture ที่เด้งขึ้นมา
ก็อันนี้เป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดาเราใช้การ์ดฟอยล์ธรรมดา
ใช่ใช่ฟอยล์ธรรมดา
อ๋อเดี๋ยวนะหน้ากล่องเป็นไพ่สวนแต่เมียแกฟอยล์สวยกว่า
ใช่ <laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นผู้หญิงเราต้องรักสวยรักงามนิดนึง
<laughs> ก็คือมีพระอิศวรฟอยล์สวยกว่านะครับอ๋ออันนี้ก็เป็นฟอยล์
อ่า
อุ้ย
โอ้ยพระรามก็ฟอยล์
พระนารายณ์
อ๋อพระราม <laughs> พระรามพระรามแล้ว
<laughs> พระรามโอ้พระนารายณ์ก็ฟอยล์นะครับให้มา
แล้ว
อ้าวให้2ใบ
แล้วมันสลับกันโอ้
อ๋อก็คือ
ไม่ติดกันด้วย โอ้ยฟอยล์เยอะมากเลยนะเนี่ย หมดแล้ว
อ๋อก็คือน่าจะเป็นตัวหลัก
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวนี้คอยก่อเรื่องทั้งหลาย
ตัวหลักก็คือเป็น ใช่ใช่ก็คือเราจะได้เป็น
only one foil หนึ่งใบ
คาดว่าน่าจะเหมือนกันก็คือเป็นเฮ้ยกุยฮอนายมันฟอยล์3ใบเลยปะเอ้ยหรือว่าน่าจะ
ครับผม ก็น่าจะใช่นะเพราะนี่ก็3หน้านะเอ้ยแต่ว่า
อันนี้มัน5ใบอันนั้นจะเป็น6 7ใบหรือเปล่า
ไปเราไปเปิดดูกันเดี๋ยวค่อยไล่ไปค่อยไป
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะเราไล่ตรงนี้ก่อนอันนี้เราเห็นแล้วว่าเป็นฟอยล์5ใบ
คุณภาพการ์ดเป็นไงครับพี่ปิ๊น
บางลง
บางลงอ๋อบางลง
จากตัว demo ที่เราเห็นว่ามันหนามาก
ใช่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 
อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับก็บางลงอันนี้ก็คือความหนาเทียบเท่ากับการ์ดทั่วๆไปเลยนะ
ครับผม แต่ก็ยังดีนะไม่ได้แบบไม่ได้น่าเกลียดครับ
ใช่ไม่ได้บางเกินนะถ้าถามพี่นะ
ยังแบบ ดีดก็โอเคไม่ได้บางเกินประมาณโปเกมอน
อย่างนี้ใช่
หรือว่าหนากว่าหน่อยใช
หนาก็หน่อยคิดว่าหนากว่าโปเกมอนหน่อยแต่ว่าอาจจะหนาไม่ถึงพวกวันพีซหรือเปล่า
่ ครับผม
ใช่แต่ว่าไม่แย่เลยเป็นคุณภาพที่พอดีมาก
ไม่แย่ดีเลยดีเลย ก็คือใส่กับ sleeve พวกแบบ sleeve สีแล้วมาดีดมากรีดมา
อ๋อสวยเลยสบาย
สับนี่คือสบายมือเลยพอดีมือ
ใช่ครับโอเคงั้นเรามาดูกันข้างใน
ไป ยาว
ปึ๊บก็จะมี พระอินทร์2ใบนะครับนนทก2ใบความสามารถนี่ เราอาจจะเห็นกันหมดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ถ้าหากใครเล่นจากตอน Proxy ที่ทาง Official แจกมาให้เราเล่นกันก็คือน่าจะเทคเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าเราเจอความสามารถที่มันไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวเราค่อยหยุดว่ากัน
ครับผม ช่างแอร์ดวงซวยอันนี้มีอยู่แล้ว
ช่างแอร์ดวงซวย โอ้นี่ให้4ใบเลย
ให้4ใบ
เทวดานักมวย
เทวดานักมวย
3 4โอ้นี่ให้ 4ใบเทวดาแบงค์เอ้ยนี่
โอ้น่าดี อันนี้ ไม่มีใน
ไม่มี
starter
ใช่ไม่มีตัวในตัว demo ที่ให้เราเล่นเทวดาแบงค์ครับ
ใช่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  อ๋อใช่ใช่
ไล่1ได้4 power
แต่ว่าไม่มีเจมไง
ไม่มี gem แต่เขาก็รุนแรงเหมือนกันนะใช่
แรงอยู่แรงอยู่ ให้มา4ใบเลย
ให้มา4ใบเลยครับ
อันนี้มีแล้วมีอันนี้มี
ดีคายเอกสารนะ
ฮึบช็อปแอปโอ้
4 ใบ เทวดาตัวเปิดนะ 003 ได้3 ใบ
03 3 ใบอาจจะอยู่ในนี้อีกใบหนึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวเราต้องรอดูกันไปโอเคครับ
อ่ะเอาไปนี่อีกอันนึง
อันนี้มาต่อเนื่องเลยยักษ์ล้างส้วม
อันนี้ไม่มี
ไม่มี001 1เจมมา
ส่วนที่ไหนตัวที่ไม่มีก็คือตัววลิลานะ
ใช่ครับ
ยักษ์แบกปูน
ยักษ์แบกปูไล่หนึ่งได้ 2 power
อันนี้ น่าจะไม่มีเหมือนกัน
ใช่แต่ถ้าเขาได้2 gem นะผมว่าใบนี้ก็ไม่แย่เลย
โอ้เก่งเก่งเก่งมันเป็นยักษ์ด้วยเป็นยักษ์ด้วยเหรอมั้ง
เอาจะเป็นยักษ์ใช่ครับเทวดาเจ็ดบำบัดอันนี้มีอยู่แล้ว
เทวดา มีแล้ว
ที่เราเคยเห็นกันไป เทวดาเลื่อยยนต์นะอันนี้มีแล้ว
อันนี้มีแล้ว โอ้วิรุณหก
วิรุณหกนะตัวบวก
ตัวโหดเลยตัวโหดเลย
ตัวโหด
เป็นพลังเวทละน้ำแดง
น้ำแดง
บวก 1เหมือนกัน
น้ำแดงให้2 ใบอุบัติเหตุใบนี้น่าจะเป็นสามัญ
อุบัติเหตุ ใช่เก่งมากใช้กันทุกเด็ก
น่าจะใช้กันทุกคนใช่ครับ ความยุติธรรมของนนทกอันนี้คือการจั่วนั่นเอง
ครับผม มีโอ้ผู้เวทได้อย่างละ2แล้วเนี่ย
โอเคครับ ใช่55ผมได้เริ่มขั้นอันนี้ก็มีอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
นี่อันนี้แก้เทค
ใช่
power +1 ให้กับอวตารสวรรค์บนสนามทุกใบ
ใช่ครับผม
บวก turn อีกฝ่ายด้วย
ใช่เพราะว่าตัวในตัว
อันนี้ก็
demo คือบวกแค่ turn เรา
ใช่ซึ่งมันไม่เก่งเลยถ้าว่ากันตามตรงนะอันนี้เขาก็แก้มาให้มันเก่งขึ้นแหละ
ใช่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  ครับผม
โอเคครับได้2ใบ
แล้วก็ที่เหลือเป็นอุ้ย
วิ life point เอา life point เขาเป็นของ
เปลี่ยนแล้ว
บ้านเขา
ไม่น่าไปอิสวน
ไว้นะนนทก อับสอนซาร่าคืออะไร
ศาลาแล้วก็หลวงพ่อก็คือไม่เหมือนเลยนะ
หลวงพ่อ อ๋อ
เทคน่าจะยังเหมือนกันอยู่นะครับก็คือเก็บจั่วหนึ่ง
เทคเหมือนกันอยู่ก็คือจั่วหนึ่ง ใช่อันนี้คือเขาแจ้งมาแล้วว่าช่วงแรกจะยังเป็นแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาแน่นอน
ใช่ส่วน Flavor Text น่าจะไม่เหมือนกัน
น่าจะไม่เหมือนกันแล้ว
อันนี้เก็บให้บุคคลไปอ่านกันเองดีกว่า
ใช่ใช่ไปอ่านกันดีกว่าเพราะถ้าอ่านทุกใบน่าจะยาว
<laughs> ยาวยาวมาก
โอ้ยหลวงพ่อ <laughs> โอเคครับอันนี้ก็คือ
โอเคเดี๋ยวเราไปกล่องต่อไปแล้วเนี่ยก็คือ
1กล่องของตัวตึงไกรลาด ถ้าว่ากันตามตรงผมว่าโอเคมาก
ก็คือของสำคัญของใช้ก็คือได้น้อยสุดคือ2ใบแต่ว่าเราต้องเปิด2กล่องเพื่อจะเก็บ
ใช่
complete
2กล่องเพื่อ complete แต่ว่าฟอยล์เขาดูดีเลยนะพูดถึงเนี่ยเขาทำมาโอเคเลยไม่แย่เลยที่ผมชอบมากๆคือเจ้าโอลิวันเนี่ยเขาเป็น
กรอบทองเลย
กรอบทองแล้วมันดูแบบมันดูหรูแล้วมันก็ดูแบบแตกต่างจากฟอยล์ธรรมดาพอสมควรนี่ผมว่าใช้ได้เลยไปเอาพี่เอสกล่องต่อไปเลยครับ
หรู โอเคครับผม มาโอเคครับผมอันนี้ก็จะมาเป็นSD
02
02 วีรบุรุษปากซอย
ใช่
อันนี้ก็คือกล่องนี้คือเปิดมาเหมือนเมื่อกี้หมดเลยจะมีซีลอยู่2แพ็ค
เดี๋ยว ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพี่เอสกับพี่ปิ้นขออนุญาตแกะแล้วก็รวมกันมาแล้วจะได้ไปแบบยาวๆทีเดียวกันไปเลย
รวมแล้ว เนี่ยที่น่าลุ้นว่าเขาจะให้ฟอยล์กุยฮอนายเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ แล้วเมื่อกี้ผมแอบดูไปแล้ว ให้นะ
จริงเหรอโห
ใช่ครับผมก็คือให้เป็นฟอยโอลิวันนี่ครับผมกุยโอนายวิรบุรุษปากซอย
อ๋อโอเค กุยฮอนายจริงๆ
<laughs> เป็น only one เหมือนกับเมียพระอิศวรเลยครับผมก็คือมี
ใช่ครับ
texture ตรงฟอยล์ตรงอะไรโอ้โหสวยงามมากครับ
โอ้โหพอเป็นการ์ดจริงแล้วมันสวยเนาะ
สวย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 นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนกันเป๊ะ
ใช่ครับมันเป๊ะ
ความสามารถเหมือนเดิมโอเคเราไปดูไปต่อไปแล้วนะฟอย ปุ๊บเปิดมาฟุบเป็นเจ้าลิกกี้เพื่อนรักครับ
เอ้า ถ้าไงกุยฮอนายเป็น common แน่เลย
เป็น common ไงนี่ไงก็มาอยู่3ใบนี้แล้วไง
อ๋อมันรวมมาแล้วอ๋อ
<laughs> ลงมาแล้วลงมาแล้วเพราะงั้นฟอยล์ใบที่2ของ SD นี้ก็คือเป็นลิกกี้เพื่อนรักครับแข็งแกร่งนะก็คือเรามา reuse พวกกุยในฮอนได้
ใช่ตัวเก็บ
ใช่ไปครับไปต่อไปเป็น ระเบิด Very Fat Man ก็คือฟอยล์เป็นเวท
<laughs> ฟอยไปล้างบอร์ด
ล้างบอร์ดครับผมใบนี้คือเก่งมากแต่ว่าแอบใช้ยากนิดนึงแต่ถ้าใช้ได้ก็คือเก่งมากเลยครับผม
ใช่ใช้ยากใช่ใช้ยากอยู่ ใช่ครับ
ต่อไปก็ต้องได้เป็นลิกกี้แล้วครับผม
ลิกกี้แหละ อ๋อก็คือที่เราคาดไว้ก็คือผิดหมดเลย
ใช่ผิดหมดเลยปึ๊บ
ใช่เขาเซอร์ไพรส์เราพอสมควร
ปึ๊บนี่
แล้วกดทางไหนอ่ะ
กุยมาเป็นใบแรกไม่ฟอยครับผม
ใช่ครับ
เราก็ไปกันแบบยาวๆเลย
อันนี้ก็คือความสามารถเดิมๆที่
ใช่2ใบ ปึ๊บ
เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เราต้องซื้อสี่กล่องสองกล่องแบบ 100% เลย
ยังไงก็ต้องซื้อ 2กล่องครับผมเพราะว่าพวกกุยในฮอนอ่ะต้องใส่อย่างละสีแน่นอนครับผม
ใช่ครับ ใช่ต้องใส่เต็ม
ฮอนก็2ใบครับผม นายก็2ใบ ครูภาษาไทยอันนี้มีอยู่แล้ว
อันนี้มีอยู่แล้วใช่
จะให้มา4ใบครับ
สี่ใบครับอุ้ยอันนี้ไม่
แล้วก็ นักเรียนแบงค์อันนี้คือใน
demo มีไหม
demo ไม่มี
เออผมก็ว่าไม่เคยเห็น
ให้มา4ใบอันนี้เป็นเพื่อน
ไล่หนึ่งสามแต้มมณิลาอุ้ยนักดับเพลิงครับ
เด็กไม่ชอบแมลงสาบมากๆอ๋อในกล่องมีเด็กไม่ชอบแมลงสาบซึ่งตอนนั้นคือลงมาต่อยแมลงสาบอันนี้คือไม่ชอบมากๆ
อ๋อไอ ก็คือเผาละ
เผาทิ้งเลย
เผาเฮี้ยน
<laughs> นี่ไม่
ไม่สนใจ
ยิ่งข้างหลังก็คือไม่ใช่แค่แมงสาบนะครับที่โดนเผา
นั่นคนนะครับ
<laughs> จะให้มาน่าจะ4ใบครับผม4ใบลืมๆ
โอ้โห ตำรวจ
ตำรวจอันนี้มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ให้มา3ใบฮะ
มันมีอ๋อแสดงว่ามีบางส่วน
จะมีใบบางใบได้3ใบนี่ครับเด็กไม่ชอบแมลงสาบ
ได้สามใบนี่ ทุบ
อันนี้4 2ใบ
อุ้ย
สำหรับเด็กอาโกก็ควรจะ4หน้าไปเนี้ย
ใช่แต่ให้มาสองใบก็
ลุงข้างห้องอันนี้ไม่มี
ไม่มีใช่
อันนี้น่าจะโอ้ย3ใบมี3ใบ2หน้าแฮะ
อ่า
แท็กซี่ตีนเปล่า4ใบอันนี้3ใบเหมือนกัน อันนี้คือใบนี้ไม่มีในเทโบ
ใช่อาจจะเพราะว่าสล็อตเขาไปโดนกุยฮอนายเต็ม
ของไม่มีว่า อ๋อใช่เพราะว่าใน demo โกยฮอนนามันอย่างละ4เลย
ใช่ครับ
ครับผมไอ้ดำ
เนี่ยไอ้ดาว
<laughs> ก็อย่างละ3หมดเลยนะ
ใช่ครับ
ปื๊ดเด็กติดยาอันนี้ในกล่องมีครับผมอันนี้น่าจะ3ใบ
ให้สามหมดเลย
อุ้ย 3หมดเลยอ่ะ3 3 3รัชชุยพูดพิชักราชินี
อุ้ยสองใบเอง
2 ใบครับผมใบนี้เก่งใบนี้เก่ง
อ่า ใช่ใช่
หมายเกาหลังเวทน่าจะเป็นอย่างละ2ใบแหละมั้ง
ใช่ครับเตะไข่แค่อันนี้
เตะไข่ใช่ใช่ตีข้ามได้เลยปึ๊บ2ใบแน่นอนครับผม
เฮ้ย
บำเพ็ญประโยชน์อันนี้มี
อ๋อมีใช่ไหม
ส่งไกลในฮอนเอ้ยส่งกุยนายฮอนแล้วได้จวด2ในกล่องมีอยู่แล้วใช่
อ๋ออ๋อใบจั่ว นี่มีแล้ว
ปุ๊บอันนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ
สละเพื่อนเพื่อช่วยเพื่อนครับผมส่งกุยนายฮอนแล้วก็ยกอวตารอีกฝ่ายขึ้นไปขึ้นมือ
ใช่ครับ
2ใบ สมชายห้องเช่าราคาถูกอันนี้คือโดน
อันนี้
nerf
โดน nerf
ใช่ครับผมจากความสามารถที่ว่าบวก2ให้อวตารกุยนายฮอนตลอดเวลาเหลือแค่บวกให้กุยนายฮอนเฉพาะตอนที่โจมตีเท่านั้น
อ๋อก็คือถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งไปเป็นสามัคคีอ่ะ
ใช่ครับผม
ก็จะไม่ได้บวกแล้ว
ใช่ก็การว่าถ้าสมมติมี2ตัวตัวนี้ตีปุ๊บเป็น4จากความสามารถของฟิลอีกตัวหนึ่งทำมาคีให้ก็จะบวกแค่2แล้วไม่มี4 4แล้วโหดเกินโดน
ใช่ อ่า โดน nerf โดน nerf
nerf โดน nerf
อ่า
กุยว่า2แล้ว
ไม่นะไม่นะไอ้กุย
<laughs> ไม่นะไอ้กุยไม่นะไอ้คนไม่นะไอ้นาย
ไอ้นาย
ไม่นะครู
ครูเอาครู
แล้วก็ไม่นะจ่ามา โอ้นี่ก็คือ น่าสะสมมากที่จริงน่าเก็บให้ครบมากนะนี่คือตัวละครของเขาก็คือแบ่งตามกล่องเลย
ใช่ ใช่ก็คือกล่องไข่กล่องมาเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่โอ้ยอยากอ่าน flavor text ครับผมแต่ว่า
เอาสักใบไหมสักใบไหม
ทุกคนไปซื้อเอาอยากอ่านตัวไหนเอาตัวไหนของใครของใคร
สักใบสักใบ เอาคุณครูอ่ะ
เอาคุณครูคุณครู เอาครับอ่านคุณครูนะโอเคครับผม
สักใบไหม
ครูอ้อยคือเครื่องผลิตอนาคตของชาติมายาวนานกว่า 43 ปี โดยไม่หยุดพัก และจุดจบของเธอครั้งนี้จะเป็นบทเรียนสุดท้ายให้ทุกคนรู้ว่าการทำดีที่ไม่มีใครเห็นค่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ก็คือ
โอ้โห โอ้โห
เหมือนตายเปล่าอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
โอ้โหเศร้าสุดๆโอ้
โอเคครับใบอื่นเดี๋ยว
ไปอ่านกันเอง
ทุกคนไปซื้ออ่านกันเองแล้วกันเพราะว่า
ใช่
ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกิมมิคที่แบบ
ใช่ใช่
น่าเก็บมากไม่ spoil ไม่ spoil ละไม่ spoil ละ
ใช่ใช่
ไปกล่องสุดท้ายกันเลยครับผมกล่องนี้คือ
น้ำพริกก็แค่นรกเอ้ยนรกก็แค่น้ำพริก
ไป นรกก็แค่น้ำพริกอ่ะ
<laughs> น้ำพริกก็แค่นรกอะไรล่ะ
เรื่องนรกนรกอย่างนี้ให้พี่ปิ้นเป็นคนจัดการแล้วกันนะครับ
โอ้โห 55โอลิวันสุวรรณเอ๊ะมันนี้มัน
ใช่หรือเปล่าไอ้มันบวกตามอวตาร
เราเห็น จะบวก power ตามนิรยาบาลในชื่อต่างกันในโลกใช่ใช่
ใช่ตัวนี้แหละตัวเดียวกัน
โอลิวันอ๋อ
เราไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันโดนโม่ไปหมดเลย
มันโดนโม่ไปหมดแล้ว <laughs> ใช่ก็คือสุวรรณนะเป็นโอลิวันเป็นตัวที่ถ้าได้ลงเนี่ยผมว่าเขาตัวใหญ่มาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่ต้อง late game หน่อย
แต่ว่าใน starter เขาให้ใน
นิรยาบาลไม่เยอะ
ใช่มันมาไม่กี่ชื่อประมาณ4ประมาณ 6-7 ชื่อ
ใช่ต้องดูว่าจะมีเพิ่มไหมแต่ว่าตัวเขาเองจริงๆอ่ะเจม4อ่ะก็น่าใส่ละ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใส่มาเพื่อทิ้ง
ใช่ครับโอเคครับเราไปดูครับฮึบ5พญายม
ต้องเป็นใบนี้อยู่แล้ว
ต้องเป็นอย่างนี้อยู่ละ
ใบนี้เก่งมาก
ใช่เป็นตัวที่ลงมาขุดได้เลย
ใช่ครับผม
เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้บอร์ดฟรีมาตัวหนึ่งคุ้มค่ามาก
ใช่ บังคับ4
ใช่บังคับ4ใบมาดูใบฟอยล์อีกใบอุ้ย
เห็นเป็นเวทแล้วครับ
เวท อุ้ยสิมพีนรก
ก็คืออันนี้เวทฟิลเป็นฟอยล์
เวทฟิล อ๋อกล่องนี้เวทฟิลเป็นฟอยล์อุ้ยแล้วด้วยความที่เขาเป็นไฟเนาะพอเป็นฟอยล์มันก็เลยดูสวย
มันจะดูฟุ้งดูฟุ้งฟุ้งดูฟุ้งฟุ้ง
มัน ดูฟู่ๆขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ใช่โอเคอ่ะแล้วก็เห็นละฟอยล์2ใบก็คือเป็นพญายม
ยมบาลอ๋อพญายมยมบาลอีก
กับสิมพีนรก พ่อจีจ้าเนี่ยตัวโปรดเลย
อันนี้ ใบนี้เก่ง
ใช่ครับ อันนี้คือถามมานะครับโดนเขาตีมาก็โม่นะครับ
ใช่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 
ก็คือเด็กหมดตาย
เอ้า <laughs> มันบังคับโม่ใช่ไหม
เอามาบังคับโม่ใช่ครับโอเคครับพ่อจีจ้าให้มา2ใบโหแว่นก็คือโม่ฟรีโม่โดน
สองใบ นายแว่น ใช่โมโดนแล้วโดด
โดดฟรีส่วนมากจั่วขึ้น
ใช่ โมดีจ้า
โมจีจ้าจั่วแว่น
จั่วแว่น <laughs> น่าจะสองใบแน่เลยใบนี้
สุดยอด 2ใบอ้วน
นี่ก็คือเห็นสูบ
เห็นโม่ตามเห็นสูบตาม
เห็นสูบต่อ
อ้วนก็ให้2ใบหุ้ยชาวนา
ชาวนามีอยู่แล้วชาวนามีอยู่แล้ว
มีแล้ว3 เจม
อันนี้ กี่ใบนะน่าจะ4ใบหรือเปล่า
ให้4ใบเลยโอเคครับ ปฏิรูปอันนี้มีอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ปฏิรูปก็น่าจะ4ใบ
4ใบ
โอเคครับ กล้ามอันนี้มีอยู่แล้วเนาะ
กล้าม มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ก็ 4 ใบโอเคครับแบงค์
4 ใบ แบงค์แบงค์ไม่คุ้นนะ
ไม่คุ้น3 3 3เจมโห
โอ้
ผมว่าเก่งนะ
เก่งเก่งเก่งเอ้ยมีนริยบาลติดชื่อเก่งแล้วครับเด็กนี้
ไล่ ใช่เขาได้ชื่อเพิ่มมา
ใช่ครับผมอันนี้ก็
4 ใบ
4 ใบ
แม่นิโม่ขยับไม่ได้ ผมชอบชื่อการ์ดเขาจริงๆเลยนะ
อันนี้ โอ้
โอ้ ปื๊ดคนดี
บืดคนดีอันนี้คือ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะล้างบาปเสร็จแล้วใช้โทษเสร็จแล้วกำลังจะกลับไปเกิดใหม่
ใช่ใช่ กลับไปเกิดใหม่
แล้วก็กลับมาใหม่
พวกบาปหนา
โอ้โห
โอ
อันนี้อยู่บน้ต้นงิ้วครับผม
โอ้สองใบด้วยเจ้าที่
2 ใบด้วยเจ้าที่
001 1เจียมนี่เราจะใส่กันไหมใบแบบนี้
นั่นสินะ
แต่เขาเป็นไทป์ผีนะ
คนละไทยกับพวกนี้ด้วย
ใช่ใช่เป็นคนละไทป์กันเลย
แต่แบ่งให้2 ใบ
เจ้าที่ตำรวจสัมภเวสีปวิน
ทวีสี โอเค อันนี้คือเป็นตำรวจจากบล็อกเมื่อกี้ที่ตายแล้ว
อ๋อใช่ใช่ให้3ใบตำรวจสัมภเวสีนิวัฒน์โอ้
น่าจะ3ใบเหมือนกัน
3ใบเหมือนกันโอเคครับ
3 3 3
กระทะทองแดงอันนี้ก็คือจั่ว2โม่2ใช่ไหม
กระทะทองแดง ใช่ครับอันนี้น่าจะทิ้งมือ1สูบก่อนแล้วค่อยจั่วนะ
ทิ้งมือ นรก1ใบแล้วก็สูบ2แล้วก็จั่ว2
จั่ว 2จั่ว1จั่ว2ใช่ไหมโอเค
อ๋อ จั่ว 2ครับ บัญชีหนังหมา
อุ้ยทำอะไรได้อ่ะอันนี้
อ๋อใบ search ใบ search
อ๋อจำได้แล้ว
ใบ search
search มาแล้วห้ามมินี่เนาะ
ห้ามเป็นคอร์ส
ใช่ครับผม
หอกแหลมแทงทุกวันทุกวันนะ
โอ้ยอันนี้เราต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยโดน YouTube เล่นไหมเนี่ย
ปิดไว้ก่อน <laughs> ปิดไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ทันแล้วงั้นอะ
อ๋อ
มาไปต่อเลยดีกว่าไปต่อเลยว่า
โอ้ไปต่อโอ้เยอะด้วยจิ้มมันเลยจิ้ม <laughs> ชอบชื่อจริงวันนี้
2 ใบ จิ้มเลยจิ้ม โหนี่โหดจัดเลย
ใช่ครับเวเคาน์เตอร์ครับ
เวทเคาน์เตอร์เอาละ
ไม่นะแม่นิโม
แปลว่ามาเป็นครอบครัวแน่เลยอ่ะ
ได้ไป ไม่นะเต่าอ้าวอ๋อเต่า
ไม่นะเต๋า เอ้า
ไม่นะไอ้ดำโอ้โดนรถทับด้วยดูดิโอ้ลอยล้อมาเลย
ไอ้นะไอ้ดำ
โอ้ไม่นะแบงค์
ไม่นะแบง แล้วก็ว้าว
โอ้ว้าว
ยายมโดน
พญายมยังโดนอีกเหรอ
อันนี้ฟีเวอร์เพกไม่อยากอ่านมากเลยอะแต่ก็ไม่อยาก
โอ้ ใช่เดี๋ยวให้ทุกคนไปอ่านเนี่ยใช่ครับ
ให้ไปอ่านเองครับผมเดี๋ยวเราไปอ่านนอกรอบ
อย่าไปอ่านนักเราเรียกได้ว่าเอาจริงแกะ3กล่องเก็บไอ้ตัว life point เนี่ย
ใช่ใช่ก็
15แบบอะผมว่ามัน
คุ้มละ
ก็คุ้มค่า
เอาไปใส่แฟ้มอ่ะโหมัน
โอ้
คนนอนตาย
คนนอนตาย
เต็มหน้าไป
คนนอนตายเต็มหน้าแฟ้มเลยอ่ะโอ้นี่ผมว่าโอเคคุณภาพการ์ดก็ไม่แย่เลย
ไม่แย่ครับผม
ผมว่าทำมาดูดีเลย
ดี อันเก่าอาจจะหนาไปด้วยถ้าจะพูด
ใช่ใช่ใช่อันนี้
ใส่ sleeve มันอาจจะแบบ
หนาไปใช่
sleeve อาจจะแบบ แหกง่ายอะไรอย่างนี้
ใช่ผมว่านี้ก็จะดีโอเคโอเคครับ
โอเคครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกัน
โอเคครับผมก็3กล่องก็ประมาณนี้ครับผม
ใช่ครับ
ก็คือถ้าจะเล่นแบบ competitive กันจริงๆก็น่าจะซื้ออย่างละ2กล่องเก็บไว้เลยใช่เพราะว่า
อย่างละ 2กล่องใช่เพราะว่า ยังไงเจ้าไออุบัติเหตุเนี่ยน่าจะต้องใช้กันทุกคนมันเป็นเวทเคาน์เตอร์ที่เก่งมาก
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าใครลงมาเราเปิดไปนี้ค่าทุกตัว
ค่า ใช่มันตายเลยอ่ะฆ่าตายเลยใช่ครับ
ใช่เก่งมากครับผมเพราะว่าการ์ดเกมอะครับผมไม่ได้จำกัดแค่ธีมครับผมเราสามารถเปิด3กล่อง
พอจับมารวมกันเป็นเด็ก
เนี่ยแล้วก็จับมารวมกันเป็น deck เดียวได้เลยครับผม
ใช่ครับ เพียงแต่ว่าพวกเวทบางใบจะมีเงื่อนไขที่ต้องใช้กับเผ่าตัวเอง
ใช่ ใช่ใช่ใช้ตามเงื่อนไขตามชื่ออย่างกุยในฮอนก็ต้องทิ้งกุยกุยนายกุยฮอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ก็คือ ใช่ครับอาจจะมีข้อจำกัดตรงนั้นหน่อยนึงแต่ผมว่าการที่เขาไม่ fix เลยอ่ะเราจะได้เจอรูปแบบเด็กที่หลากหลายมาก
ใช่ครับผมก็คือน่าจะเป็นอะไรที่
น่าลุ้นน่าลุ้น
หลากหลาย ใช่ครับผม
นี่ยังไม่มีของใน booster box เลยนะ
ใช
และจากที่
่
spoil มาหลายๆใบบางใบเก่งมาก
ถ้าหากมีของใน booster box หูจัดกันมั่วกันซั่วหมดเลย <laughs> ก็คือเราเจอใครเนี่ยเราแบบเราเห็นเขา
โอ้โห ไม่รู้เลย
ลงมาเป็นยมบาลเนี่ยเราอาจจะแบบเฮ้ยมัน
deck สวรรค์หรือเปล่าเออ
ยมบาลทั้ง deck หรือเปล่า <laughs> ใช่ใช่ใช่
deck นรกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ครับผมก็เลยบอกว่า
อะไรประมาณนี้ครับผมก็น่าสนุกมาก
ใช่ น่าติดตามกันนะสำหรับเจ้าการ์ดตัวนี้ครับ อย่างที่เราเห็นว่าต้องว่ากันตามตรงว่ากระแสการ์ดตัวนี้มาแรงมาก
ครับผม มากมาก
มากๆจริงๆครับ เดี๋ยว starter deck ออกแล้ว ทุกคนก็เข้ามาหาพวกเราได้เลยเข้ามา
ครับผม
จับจ่ายใช้สอยซื้อได้เลย
ใช่ครับผม
แล้วก็มาเล่นพวกเราได้นะ พวกเราก็คือจะมี
ครับผม
deck ที่เอาไว้สู้กับทุกคนแน่นอน
ครับผมคลิปต่อไปเกี่ยวกับ Battle of Talingchan จะเป็นยังไงก็เราอาจจะหา deck มาสู้กัน
แต่อันนี้อาจจะไม่ใช่แค่แยกละ เราอาจจะจัดแบบ
ใช่ รว
รวมแล้ว
มมิตรมาเลย
ต้องมารอดู ต้องมารอดู
ว่ามันจะแบบมันขนาดไหนซึ่งตอนนี้คือเราเล่นคือเราจะไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายใส่อะไรบ้างเพราะมันสามารถใส่ได้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองมาเอา TD มา SD มาผสมปนเปกันแล้วมาลองเล่นกัน
ใช่และเป็น deck battle มา
ใช่ครับผม
รอฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับนี้พี่เอสกับพี่ปิ้นลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับ มาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards Zeer rangsit ชั้น 2 ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ หากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย